มาพี่น้อง <coughs> กินต้มยำปลาคัง อันนี้ส้มตำ ต้มยำปลาคัง
แล้วก็เรียกปลากระพง
เออ มาเที่ยวเขื่อนเด้อพี่น้อง เขื่อนป่าสัก มาตั้งอาหารกิน อืม
มัน
มันมันแตะไม่ได้เลยเนาะ แล้วเขาจะรู้ไงว่าเก็บมาเก็บเนี่ย
เดี๋ยวเขาขับมาบนมาดู
อืม แสดงว่าไม่มีใครแล้ว อืม มีเจ้าเดียว
ใช่ไง ต้องมีคนจำใจกิน
เออ มีเจ้าเดียวผูกขาดไว้ มันจำตัว เอาเส้นแข็งดูเลย <laughs> อืม แต่น้ำปลาร้าอร่อย
สู้ปลาร้าบ้านเราไม่ได้
ปลาร้าอร่อยอยู่ กินให้หมดแล้วหยกนะต้องสองร้อยนะ ไอ้กวางก็ไอ้ เดียหากินเลยไก่ย่าง จะถ่ายอะไรนั่นเหรอคลิป เต็ม ถ่ายต้องอันนี้อ่ะ นุ่นได้ไม่กี่คลิปเอง ขนาดรูปไปแบ่งแบ่งไปถ่ายเครื่องนู้นแล้วนะ แซ่บ บรรยากาศเย็นๆ แต่ว่าท้ายย้อนไปพุ่น อันท้ายย้อนไปหาน้ำบ่ได้พี่น้อง ข่อยต้องท้ายย้อนหลัง ประโยคผ่าถ้าถ้าออกบรรยากาศออกไปกินข้าวนอกสถานที่อย่างนี้ก็ดีดีนะเนาะ เป็นต้นไม้แล้วก็นั่งกินอย่างเงี้ย แต่มันต้องมีโต๊ะ ใช่ไหม ไม่มีโต๊ะนั่งไม่ได้ อืม ไม่เห็นร้อนเลยพี่น้อง ต้มยำปลาคังอะไรก็ไม่ ไม่ร้อนเลย ปกติมาถึงเราเนี่ยมันน่าจะร้อนนะเนี่ย แต่คนนั้นก็นั่งกินคนเดียว ต้มยำ
มันก็ร้อนอยู่ตอนแรกอะ เขาใส่ให้แค่ประดับความสวยความงาม หม้อเนี่ย
อืม ตำส้วมเธอตำซั่วเธอ ซอยกินนะเด้อ ตำซั่วพี่น้องอืม ตำซั่ว อย่างนี้ลองไว้มันจะได้เห็น ตำซั่ว กินข้าวเยอะแล้วนะเช้าเนี่ย มันอยากกินแป้งเยอะอ่ะ กินเยอะ มากไป อืม หัวปลาคัง ลองกินหัวมันดูดิ อุ้ย อุ้ย มันจะกระโดด กินหัวปลาคังพี่น้อง
มาแล้วนะ
มายัง
มาแล้ว เห็นให้น้อยจังโอ้ย
โอ้ย โอ้ย ไปตัดอีกเด้อ
<laughs>
กี่นาทีแล้วน่ะ
ห้า
ห้านาที ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า